สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อมะลิ วันนี้ครูพาไปทัศนศึกษาที่บ้านเชียงไว้ ว้าว หมู่บ้านนี้สวยมากเลย มีหม้อดินเต็มไปหมด เอ๊ะ หม้อใบนั้นขยับได้ สวัสดีมะลิ ฉันชื่อเจียง ยินดีต้อนรับสู่บ้านเชียงในอดีต ว้าว หม้อพูดได้ด้วย ฉันจะพาเธอย้อนเวลาไปดูชีวิตคนบ้านเชียงเมื่อ 5,000 ปีก่อน ว้าว เรามาถึงแล้วเหรอคะ ใช่แล้ว นี่คือบ้านเชียงเมื่อหลายพันปีก่อน ทุกคนเก่งจังเลยค่ะ ทำเครื่องปั้นดินเผาเองด้วย ใช่ เครื่องปั้นดินเผาที่นี่มีลวดลายพิเศษมาก ลวดลายแบบนี้มีความหมายอะไรเหรอคะ มันสื่อถึงธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต สวยจังเลยค่ะ ไปดูแหล่งขุดค้นโบราณกันเถอะ ที่นี่คือที่นักโบราณคดีขุดพบของเก่าใช่ไหมคะ ใช่เลย พวกเขาพบโครงกระดูกและเครื่องใช้มากมาย นี่คือหลักฐานว่าคนที่นี่มีชีวิตมานานแล้ว พวกเขาเก่งเรื่องเกษตรกรรมและหัตถกรรมด้วยนะ หนูไม่คิดเลยว่าคนโบราณจะฉลาดขนาดนี้ ต่อไปเราไปดูเครื่องประดับของบ้านเชียงกันเถอะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ เหมือนเครื่องประดับสมัยใหม่เลย ใช่แล้ว ของเหล่านี้ทำจากทองแดงและลูกปัดสีต่างๆ หนูอยากลองทำดูบ้างจัง ระวังนะ <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นของโบราณอีกชิ้น บ้านเชียงนี่น่าอยู่จังเลยค่ะ เพราะที่นี่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาและความอบอุ่นของผู้คน อยากให้ทุกคนในปัจจุบันเห็นด้วยตาตัวเองเลยค่ะ งั้นเรากลับไปปัจจุบันกันเถอะ ลาก่อนบ้านเชียงในอดีต กลับมาที่พิพิธภัณฑ์แล้วเหรอ ใช่ เธอได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วว่า มรดกโลกมีค่าขนาดไหน ขอบคุณนะเจียง หนูจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแน่นอน และอย่าลืมรักษามรดกเหล่านี้ไว้ให้รุ่นต่อๆไปนะ หนูสัญญาค่ะ บ้านเชียงคือสมบัติของโลกและของเราทุกคน มรดกโลกบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี เรียนรู้ รักษา และภาคภูมิใจ